โอเคเฟซบุ๊กไหมยัง อ่า พี่ก๊อปลิงก์ไป ก๊อปปี้ปิด ส่งไปให้ในไลน์โรงเรียน สามนาที ส่งไป โอ้ พอเจออะไรที่มันแข่งกับเวลาเนี่ยมันกดดันไง
มันจะกดดัน ทำไม่ถูก
ใช่ เขาเปิดทักทีวีทันไหม
แต่ว่าช่องเจ็ดมันเปิดสัญญาณมันไม่มี
ครับเจ็ดไหน
อ่ะเสียงออก
ฮะ
เสียงออก
เสียงพี่เนี่ย
เออ
ไม่จริงเหรอ
สวัสดีครับ เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ หัวหน้าฝ่ายงาน หัวหน้าสายชั้น คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่เคารพทุกท่านครับ รวมทั้งขอสวัสดีไปยังนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้รองชอบทองคำศรีนะครับ รับผิดชอบฝ่ายบริหารทั่วไปนะครับ ดูแลสายชั้นป สาม สายชั้นป สี่ นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องที่จะมาชี้แจงให้นักเรียนได้รับทราบอยู่ สามสี่ เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องของการตรวจสายตานักเรียนนะครับ ซึ่งเราก็ได้รับนโยบายมาจากกรมอนามัยนะครับ กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ให้ตรวจคัดกรองสายตานักเรียนที่มีความบกพร่องทางการมองเห็นนะครับ โดยได้มีการจัดอบรมครูอนามัยสายชั้นนะครับ ที่ผ่านมา แล้วให้ดำเนินการคัดกรองนักเรียนแต่ละสายชั้นนะครับ แล้วก็นำข้อมูลส่งไปยังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลานะครับ เพื่อที่จะดำเนินการคัดกรองต่อไปนะครับ ซึ่งเราก็ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ ในส่วนของการคัดกรองของโรงเรียนนะครับ และในห่วงประมาณวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็จะมีการออกหน่วยในการคัดกรองสายตาให้กับนักเรียนนะครับ โดยนักทัศยมาตรนะครับ ซึ่งก็จะดำเนินการในช่วงเวลาต่อไปนะครับ เมื่อผ่านการคัดกรองเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีการตัดแว่นให้กับนักเรียนนะครับ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสายตานะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องที่สองเรื่องของการตรวจปัสสาวะนักเรียนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการตรวจปัสสาวะนักเรียนที่ได้รับความเห็นชอบจากผู้ปกครองนะครับ คือผู้ปกครองต้องอนุญาตนะครับ ที่จะให้การดำเนินการตรวจปัสสาวะของนักเรียนนะครับ เพื่อสุขภาวะที่ดีนะครับ เพื่อร่างกายของเรานะครับ ที่จะมีความปลอดภัยในโรคภัยต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลานะครับ ก็ได้ให้คุณครูดำเนินการดังนี้นะครับ นะครับก็เรื่องของการรับขวดเก็บปัสสาวะนะครับ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องใบยืนยันการอนุญาตจากผู้ปกครองนะครับ เรื่องของแบบสอบถามแบบสัมภาษณ์นะครับนักเรียน ซึ่งก็จะสุ่มนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ ผู้ชายสามคนผู้หญิงสามคนนะครับเพื่อที่จะให้ข้อมูลนะครับในการตรวจปัสสาวะนะครับ เรื่องต่อไปนะครับเรื่องของ การชมดนตรีเพื่อความสมานฉันท์นะครับซึ่งจัดโดยสำนักงานเทศบาล นครยะลานะครับ จะจัดในวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบเก้านะครับซึ่งก็จะมีนักเรียนชั้นป หก สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที นะครับส่วนรอบประชาชนทั่วไปนะครับก็ขอเชิญชวนคุณครู บุคลากรนะครับที่สนใจในด้านเสียงเพลงนะครับ ไปชมดนตรีเพื่อความสมานฉันท์ได้นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับณห้องช้างเผือก ศูนย์เยาวชน เทศบาลนครยะลานะครับ อีกหนึ่งเรื่องครับ เป็นการติดตามประเมินผลการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนนะครับในโรงเรียน ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นการติดตามจากเจ้าหน้าที่ของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเช่นกันนะครับ ก็จะมาดูกระบวนการในการดำเนิน โครงการอาหารกลางวันของเรานะครับตั้งแต่ การจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์นะครับ ในการปรุงอาหารการจัดเตรียมวัตถุดิบนะครับการประกอบอาหาร การปรุงอาหารการ ตัก เพื่อไปบริการสำหรับนักเรียนนะครับ การรับประทานอาหารของนักเรียนนะครับการทำความสะอาดภาชนะต่างๆเหล่านี้นะครับทุกกระบวนการทุกขั้นตอนเขาจะมาดูทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็ ทางโรงเรียนนะครับก็ได้เตรียมการเอาไว้ ในส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับตรงนี้เพื่อรับการ ตรวจติดตามโครงการอาหารกลางวันนะครับ แล้วก็การตรวจติดตาม อาหารเสริมนมนะครับซึ่ง ตอนนี้ก็ได้ให้คุณครูที่รับผิดชอบนะครับได้เตรียมการเอาไว้เช่นเรื่องของภาชนะเก็บนม นะครับ การนำนมให้กับนักเรียนไปดื่ม นะครับแล้วก็การเก็บข้อมูลการดื่มนมของนักเรียน นะครับซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับ สุขภาวะทางร่างกายของนักเรียนทั้งหมดนะครับ ในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ ทางทีมงานโทรทัศน์โรงเรียนอนุบาลยะลานะครับขอบคุณนักเรียน ที่ได้เป็นตัวแทนนะครับในการดำเนินงานในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับในการออกอากาศในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับ ขอสวัสดีครับ
再见好，
大家好，我叫马新婉，我二年级三班学生。
我叫阿拼，我二年级三班的学生。
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอคำศัพท์ภาษาจีน
คำภาษา จีนเสนอคำว่า
เสนอคำว่า你好你好你好
แปลว่าสวัสดี
早上好早上好早上好
แปลว่าสวัสดีตอนเช้า
下午好下午好下午好
แปลว่าสวัสดีตอนบ่าย
晚上好晚上好晚上好
แปลว่าสวัสดีตอนเย็น
晚安晚安晚安
แปลว่าฝันดี
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน 再见。
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน 再见。